คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายน 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนะ มาดูกันว่าชาวพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลย สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิก Line Official ก็ดีนะคะ ทักมาที่ Inbox ได้ทุกช่องทางเลยมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยชาวพิจิกนะ เดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจหรืออาจจะคุณอาจจะมีความคาดหวังอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะแต่มันอาจจะยังไม่แบบสมบูรณ์ 100% นะคะ มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่ามันมีสิ่งดีๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้อง รักษาพลังงานของความกตัญญูรู้คุณไว้นะขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้นะแล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่อนข้างดีทีเดียวนะคะดูจากพลังงานมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะเลยนะแต่พยายามโฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้แล้วก็ขอบคุณมันเยอะๆนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้มีเรื่องของสายตามีเรื่องของปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเนาะแต่ว่าถ้าดูแลสุขภาพดีๆออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มันก็จะช่วยได้เนาะ ต่อมาการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่าโอ้โหมีโอกาสยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้มีโอกาสหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลงมือทำให้เต็มที่เลยการเงินค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะ การเงินค่อนข้างดีทีเดียวทีนี้เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไร เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างมองคุณเป็นที่พึ่งนะคุณอาจจะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณมีดีอะนะคุณมีดีอะไรหลายๆอย่างชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยเยอะนิดนึงนะต่อมาค่ะเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงโอ้โห มีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่นะคอนโดใหม่มีโอกาสที่จะได้อะไรใหม่ๆนะถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าจะได้นะก็คาดหวังว่าจะเอานะก็มีโอกาสได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยมีโอกาสที่จะผ่อนบ้านหลุดนะผ่อนรถหมดนะ มีโอกาสที่จะปิดหนี้ได้ด้วยมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในชีวิตมีโอกาสสร้างหลักสร้างฐานได้ด้วยตัวเองเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จเลยนะต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องอย่างที่บอกไปนะคนรัก มองคุณเป็นที่พึ่งนะคุณอาจจะต้องบริหารจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีๆนะอาจจะมีคนหลายๆคนมาขอพึ่งพาอาศัยคุณนะคะบริหารจัดการดีๆนะแล้วก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วก็ พยายาม จัดสรรปันส่วนนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินให้ดีนะดูจากพลังงานเขาอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเยอะหน่อยแต่คุณก็บริหารจัดการดีๆก็ไม่ส่งผลอะไรในเรื่องของความรักอาจจะมีช้อยส์มีทางเลือกด้วยนะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคต้องบอกว่าอาจจะมีบ้างนะอาจจะมีบ้างช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคของคุณอาจจะมาจากเสน่ห์ของคุณนี่แหละน่าจะมีคนมาให้เลือกหรือว่าอาจจะมีคนเข้าหาเยอะมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะนะมีคนมาให้ช่วยนู่นช่วยนี่เยอะนิดนึงก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนหรือว่าหนักจนเกินไปละกันเนาะต่อมาความรักเป็นอย่างไร ถ้าโสดอยู่อย่างที่บอกไปเลยจะมีช้อยส์มีทางเลือกนะมีโอกาสที่จะมีคนมีเจ้าของมาชอบด้วยนะดูดีๆเนาะอย่ารีบร้อนแล้วก็ดูให้ดีๆก่อนนะคะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าโอกาสจะชัดเจนเนี่ย ก็พอมีแต่อย่างที่บอกไปคุณมีช้อยมีทางเลือกนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกเป็นช้อยให้กับชีวิตคุณส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เติมความหวานให้กันหน่อยจะดีเพราะว่าดูจากพลังงานทั้งคุณและคู่ต่างมีเสน่ห์มากๆอาจจะมีคนอยากจะมา อาจจะอยากมีคนอยากจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณได้นะต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกดูเหมือนกับว่าดูจากพลังงานเนาะต้องบอกว่าคุณมีพลังงานดีๆให้กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นความมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือว่าเป็นคนที่ ช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปจนอาจจะลืมที่จะดูแลใส่ใจตัวเองก็ได้นะ ค่ะอ่ะต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องของความที่มองโลกในแง่ดีเกินไปเพราะฉะนั้นมองโลกตามความเป็นจริงเนาะจะได้เซฟตัวคุณมากที่สุดอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จบ้างมีโอกาสสำเร็จไหม ต้องบอกเลยโอกาสในเรื่องของความสำเร็จมีสูงมากคุณเป็นคนตั้งใจทำอะไรทำจริงเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของความสำเร็จมีสูงมากทีเดียวนะต่อมาค่ะเรื่องของการงานกันบ้างการงานเป็นอย่างไรโอ้โห การงานต้องบอกเลยประสบความสำเร็จแน่นอนความตั้งใจของคุณและความเก่งความสามารถของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยโชคลาภโอ้โหต้องบอกว่าโชคลาภมาจากการทำงานเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำให้เต็มที่เมื่อคุณทำเต็มที่ทำหน้าที่ของคุณดีโชคลาภจะมาจากการงานนะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากรวมไปถึงลาภลอยก็อาจจะเติมมาเป็นของแถมให้กับคุณด้วยเนาะ สุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของการเงินเนาะบางครั้งบางทีต้องบอกว่ามีเงินเข้ามาก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบริหารจัดการการเงินดีๆจะส่งผลดีกับตัวคุณเนาะโอเคและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือนกันยายน 2566 เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย